สวัสดีค่ะ hwahwasecret วันนี้นะคะเราก็มีคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะ Crystal Collection นะคะของ hwahwababylashes อะไรคือ Crystal ก็คือ โคนใสของเรานะคะ ซึ่งช่วงโคนจะเป็นใสๆทำให้การติดขนตาปลอมของเราดูสวยเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตรงขนตาก็จะเป็นไหมแท้ 100% เหมือนเดิมค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดอันนี้คือ Crystal 001 ซึ่งรุ่นนี้จะมีความยาวที่หัวตานะคะ 0.5 เซนติเมตร แล้วก็ตรงกลางตา 1 เซนติเมตร ซึ่งจะทำให้ดูสวยใสและบางเบามาก และขนตานะคะดูเป็น volume เรียงยาวเท่าๆกันนะคะ การติดขนตารุ่นนี้ก็จะทำให้ดูเป็นลุค no makeup makeup นะคะ จะทำให้ดูสวยสดใสมากกว่าสาว Girl Generation ทั้งวงได้เลยค่ะ อีกรุ่นหนึ่งของคอลเลกชันนี้นะคะก็คือ Crystal 002 ซึ่ง Crystal 002 ก็จะมีความยาวที่หัวตา 0.9 เซนติเมตร ตรงกลางตา 1.2 เซนติเมตร ความยาวของขนตารุ่นนี้ก็จะไม่ยาวมากจนเกินไปนะคะ การเรียงเส้นของขนตา จะแบ่งเป็นช่อๆแบบเป็นระยะห่างเท่าๆกันนะคะ การติดรุ่นนี้ก็จะทำให้ได้ลุค high class และแอบซ่อนความหวานไว้แบบ Audrey Hepburn นะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะติดขนตาแล้วดูเนียนเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นหวาก็ขอแนะนำรุ่นนี้นะคะกับ Crystal Collection ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังติดตามเราอยู่ก็ยังสามารถติดตามเราได้ในช่องทางเดิมนะคะ Facebook Instagram หรือว่า Line นะคะ hwahwa_babylashes นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากดูวิธีการติดขนตาง่ายๆ วิธีการแต่งหน้าง่ายๆ ใสๆไปทำงานหรือว่าไปเรียนไปนู่นไปนี่ทุกวันนะคะ สามารถดูได้ใน YouTube นะคะ มีเทคนิคการแต่งหน้าใหม่ล่าสุดตลอดนะคะ ตอนนี้นะคะ hwahwababylashes ก็มีช่องทางใหม่สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็คือ Line Official ของ hwahwababylashes นะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดของ hwahwa ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ add นะคะ เข้าไป add ได้ใน Line นะคะ สามารถ search ID ได้เลยคำว่า @wawa_babylashes นะคะ อย่าลืม at sign ข้างหน้า wawa_babylashes ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในช่องทางใหม่ล่าสุดของเรานะคะ